สวัสดีครับวัยรุ่นในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่จะมาพูดถึง raid ทั้งหมดในเกมที่อยู่โลกสองนะครับก็ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่โลกสองหน้า Adventure ใช่ปะก็คือตรง Adventure เนี่ยเขาจะเรียกกันว่า raid นะครับแล้วเนี่ย raid ทั้งหมดนะครับลงแล้วมันได้อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปดูแล้วก็อธิบายไปพร้อมๆกันนะครับผมเริ่มต้นเนี่ยเราจะเริ่มกันที่ Six Eye Raid นะครับจนถึง Venom นะครับก็แบบนี้เลยนะครับ Six Eye Raid นะครับทุกคนนะครับเป็น raid ใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับถ้าเกิดว่าเราลงเนี่ยเราก็จะได้ตัวนี้นะครับนี่เลยตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้นะครับเนี่ยมันอ่านว่าอะไรพี่ไม่แน่ใจนะมันเอาไว้ทำตัวเอ่อนี่นะครับโกโจที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะมันเอาไว้ทำตัวนี้นะ อ่านี่นะครับผมเอาเอาไปทำตัวโกโจที่เพิ่งเข้ามาใหม่ตัวนี้นะครับนี่เนี่ยก็คือถ้าเราลง Six Eye เราก็จะได้อันนี้ใช่ไหมต่อไปนะครับ raid ที่สองก็จะเป็น patch raid นะครับ patch raid เนี่ยถ้าเกิดว่าเราลงแล้วเนี่ยเราก็จะได้เจ้าอันนี้ครับก็คือตัวเพนนะครับเนี่ยทุกคนเห็นบ้างที่มันเขียนว่าเป็นเวลหนึ่งเนี่ยค่าตัวค่าอัพอยู่ที่สิบล้านอ่ะก็คือมันจะได้ตัวพวกนี้นะครับก็คือหนึ่งตาเนี่ยจะสุ่มได้นะครับหนึ่งตาจะสุ่มได้มันเอาไว้ อีโวตัวเพนนะครับเนี่ยเห็นบ้านเนี่ยมันจะได้ตัวพวกนี้ทั้งหมดห้าตัวนะลงหนึ่งเกมจะได้หนึ่งตัวนะครับอยู่ที่ว่าดวงเราจะสุ่มได้ตัวไหนนะมีโอกาสได้ซ้ำเหมือนกันนะครับก็คืออันนี้ก็คือ patch raid นะต่อไปนะครับผมวัยรุ่นต่อไปก็คือ Mystical Freedom นะครับ Mystical Freedom เนี่ยเรียกกันง่ายๆว่า raid ลูฟี่นะครับผมเมื่อเราลง raid ลูฟี่แล้วเนี่ยเราก็จะได้อันนี้ครับอ่ะพี่จะพิมพ์ให้ดูตรงนี้เลยดีกว่าง่ายๆนะครับอ่ะสิ่งที่เราจะได้ก็คือนี่ครับหมวกตรงนี้นะครับผมหมวกตรงนี้นะแล้วก็มีโอกาสได้ตัวผลไม้ปีศาจตรงนี้นะผมตัวนี้นะสำหรับ Mystical Freedom นะครับเขาจะเรียกกันว่า raid ลูฟี่นะครับต่อไปนะครับ raid ที่สี่ก็จะเป็น Hunt on Blacksmith นะครับ Hunt on Blacksmith เนี่ยก็จะได้เป็นตัวนี้ครับ นี่เลย orb สำหรับใส่หางเทนงูนะครับนี่ orb ตัวนี้นะครับผมเนี่ยเนี่ยเดี๋ยว orb ตัวนี้เลยแล้วเดี๋ยวพี่จะถอดให้ดูดีไหมอ่ะเดี๋ยวพี่ถอดให้ดูแล้วกันนะนี่นี่ถอดให้ดู อ่ะ orb ที่เราจะได้ก็คือ orb ตัวนี้ครับนี่ orb ตัวนี้นะครับ สำหรับใส่เจ้าหังเทนงูนะผมได้เฉพาะ orb นี้ก็คือมันโอกาส drop สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่ไม่แน่ใจนะไม่ใช่ว่าลงตาเดียวแล้วได้นะครับต่อไปนะครับผมวัยรุ่น raid ที่ห้านะครับดู raid raid นะครับตัวนี้เนี่ย raid ตัวนี้จะเอาไว้ทำเจ้าคิริโตะเจ็ดดาวนะครับผมพี่ก็มีแต่ตัวเจ็ดดาวให้ดูเนี่ยมันเอาไว้ทำตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราลงจบเนี่ยเราก็จะได้อันนี้นะครับเนี่ยเนี่ย วี อาร์ token นะครับตรงนี้นะครับเนี่ยสำหรับ raid ที่ห้านะครับเราจะได้ตรงนี้นะ วี อาร์ token นะต่อไปนะครับผมก็จะเป็น Venom Raid นะครับ Venom เนี่ยก็คือส่วนใหญ่ก็เอาไว้ทำ Venom อยู่แล้ว Venom ก็คือพัสดีนะครับผมหลังจากการ์ตูนเรื่องวันพีนะครับนี่นะครับก็ Evo จากตัวนี้ Evo ขึ้นไปนะครับนี่ก็จะใช้ Venom token ตัวนี้นะครับสำหรับ raid Venom Raid นะก็จะได้ตัวนี้ใช้สามอันนะครับพอ Evo ขึ้นมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Evo ขึ้นมาก็จะเป็นตัวนี้เนาะ ต่อไปนะครับผมวัยรุ่น raid ที่เจ็ดนะครับ raid ที่เจ็ดก็จะเป็น Berserker Raid นะครับ Berserker Raid เนี่ยเมื่อเราลงแล้วนะครับ ก็จะได้ตัวนี้นะครับ นี่นะครับบิฮิลิตนะครับนี่นะครับบิฮิลิตตัวนี้นะครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับจะเอาไว้ทำกัตนะครับกัตเจ็ดดาวแล้วเดี๋ยวพี่ให้ดูกัตนะกัตหน้าตากัตเป็นยังไงวะเออนี่นะครับไว้ทำกัตก็ไว้ทำหลายตัวอยู่นะอ่าไว้ทำกัตไว้ทำกีฟีดอะไรเนี่ยครับส่วนใหญ่เขาจะทำกัตกันนะตัวนี้ อ่ะต่อไปนะครับ Meteor Raid นะครับ Meteor Raid เนี่ยเมื่อเราลง Meteor Raid แล้วนะครับ เราจะได้เราจะได้ตัวนี้นะครับผม Blood Moon นะครับนี่เลยเดี๋ยวพี่ให้ดูนะครับ Blood Moon ตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ลง Meteor Raid นะครับก็จะได้ตัวนี้นะ คือพี่ลงไปตาเดียวมันได้มาสามอันเลยพี่ไม่แน่ใจว่ามันได้สามอันตลอดหรือว่ามันได้สุ่มนะว่าแบบว่าอาจจะได้หนึ่งถึงสามอันนะครับประมาณนี้นะพี่ลงไปตาเดียวพี่ก็ได้มาสามอันนะตัวนี้เนี่ยไว้เอาเอาไว้ทำนะครับโบลี่ร่างลิงแดงนะ ซึ่งปัจจุบันน่าจะทำไม่ได้แล้วปะเออพี่ไม่มีข้อมูลตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับ raid Meteor เนาะต่อไปนะครับ raid ต่อไปเนี่ยก็จะเป็น raid ตัวนี้เลย Sun Raid นะครับ ต่อไปก็จะเป็น Sun Raid เนาะ Sun Raid เนี่ยเมื่อเราลงแล้วเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เราจะได้ก็คือตัวนี้นะครับเอ่อ Sun Raid ถ้าเกิดว่าเราลงแล้วเราจะได้นี่นี่นี่ไหนไหนไหนนี่เนี่ยครับเนี่ยได้ตัวนี้นะครับ เป็นต่างหูใช่ปะเนี่ย Sun Raid ที่พี่มีอยู่ สี่สิบสี่ อันนะครับ ได้เป็นตัวนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเอาไว้ทำตัวนี้นะครับที่ทันจิโร่นะครับ พี่น่าจะมีให้ดูอยู่นะ ตัว ห้า ดาวมีปะวะ นี่นะทันจิโร่ตัวนี้ อ่าอันนี้มันจาก ห้า ไป หก นะ อันนี้ร่าง ห้า ไป หก มันเอาไว้ทำทันจิโร่จาก หก ไป เจ็ด อ่ะ เออ ไว้ทำทันจิโร่เจ็ดดาว ตัวนี้ก็เป็น raid ที่นิยมลงกันมากๆเลยเนาะ ต่อไปนะครับผมเป็น Sting Raid นะครับ Sting Raid เนี่ยเมื่อเราลงแล้วเนี่ยมันจะได้ตัวแล้วครับ มันจะได้ตัวนี้ครับ เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะ ตัวมันจะชื่อว่า เอ เอ็น เอ็น อ่ะ ให้พิมพ์ว่า เอ เอ็น เอ็น นะครับ นี่ เอ เอ็น เอ็น นี่เราเราลง Sting Raid เราจะได้ตัวนี้ครับ เอาไว้ทำโดฟามิงโก้ครับ เอาไว้ทำโดฟามิงโก้หกดาวนะ รู้สึกเอาไปทำโดฟามิงโก้ รู้สึกโดฟามิงโก้ก็ยังหาได้อยู่นะ ปัจจุบันนะครับ โดฟามิงโก้ยังหาได้อยู่นะ ก็ตัวนี้มันจะเป็นวัตถุดิบ material เอาไว้ evo เจ้าโดฟามิงโก้นั่นเองเนาะ raid ต่อไปนะครับผมก็จะเป็น Demon Mark Raid นะครับ Demon Mark Raid เนี่ยเรียกกันง่ายๆว่า raid เอาไว้ทำเมลิโอดัสนะครับ เดี๋ยวพี่เปิดสิ่งที่จะได้จาก Demon Mark Raid ให้ดูก่อน ถ้าเกิดว่าเราลง Demon เราก็จะได้ตัวนี้ครับนี่ครับที่พี่มีอยู่ ยี่สิบห้า อันนะครับ Demon Mark Token นะครับตัวนี้นะ สิ่งที่เราจะได้จาก Demon Mark Raid นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเอาไว้ทำเจ้าเมลิโอดัสเจ็ดดาวนะครับผมเมลิโอดัสที่พี่นึกออกก็นี่ครับเมลิโอดัสตัวนี้นะครับ ส่วนใหญ่ที่พี่นึกได้ก็เอาไว้ทำตัวนี้นะครับ ตัวอื่นมันก็มันมีตัวไหนบ้างพี่ก็จำไม่ได้นะพูดกันตรงๆนะครับ ต่อไปก็ซิจิน raid นะครับซิจิน raid เนี่ย raid ใน raid จะเป็น raid ไฟนะครับเนาะในซิจิน raid ถ้าเกิดว่าเราลงซิจิน raid แล้วสิ่งที่เราจะได้ก็คือพ่อเบจิต้าครับ อ่ะมันไม่ขึ้นในตัวนี้ครับพ่อเบจิต้ามันไม่ขึ้นในนี้นะครับ ต้องมาหาในนี้นะพ่อเบจิต้าเออเดี๋ยวหาให้ดูว่าหน้าตาพ่อเบจิต้าอยู่ไหนวะอ่ะนี่นะครับผมทุกคนนี่นะครับพ่อเบจิต้านะครับถ้าเกิดว่าเราลงซิจิน raid เราจะได้ตัวนี้นะครับนี่ก็ส่วนใหญ่จะเอาไว้ทำคูลเลอร์นะครับเอาไว้อีโวคูลเลอร์แล้วก็ไว้ทำโบลี่ก็ทำหลายตัวอยู่นะครับตัวนี้นะถ้าเกิดว่าเราลงซิจิน raid นะครับ ต่อไปนะครับผมวัยรุ่น raid ต่อไปนะครับ raid Spirit นะครับผม raid Spirit เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเรียกกันว่า raid น้ำนะครับผมเมื่อเราลงเสร็จแล้วเนี่ยมันอยู่ในนี้ไหมอ่ะไม่มีอยู่ในนี้นะครับสปิริตเนี่ยน่าจะอยู่ในกระเป๋านะครับสปิริตเดี๋ยวพี่ขออนุญาตหาก่อนแป๊บนึงนะอ่านี่นะครับผมทุกคนสิ่งที่เราจะได้จากที่เราลง Spirit raid ก็คือตัวนี้นะครับผม Sword Spirit นะครับมันจะเอาไว้ทำพวกตัวเนี้ยเนี่ยพวกตัวนี้นะครับเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้เอ่อ Sword Spirit เนี่ยจะเอาไว้ทำพวกเอ่อเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูสักตัวหนึ่งแล้วกันนะ เอาไว้ทำตัวนี้อ่าเนี่ยพวกเนี้ยพวกเนี้ยไหนว่าไหนว่า อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้นะครับผมเนี่ยอ่ะตัวจะได้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น raid น้ำนะ จะเป็น raid น้ำนะผมก็อาจจะเล่นยากหน่อย แต่พี่เคยทำคลิปโซโล่ไปแล้วล่ะใช้เจ้าฮังเทนงูเล่นได้นะครับ ต่อจาก raid Spirit นะครับผมนะวัยรุ่นก็จะเป็น Random Boss Rush สองนะครับ Random Boss Rush สองเนี่ยมันจะเป็น raid นะครับที่เอาไว้ทำตัวนี้ ไว้ทำออฟลุงนะครับ เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะครับออฟลุงนะอ่ะออฟลุงก็คือตรงนี้ นี่เลยครับออฟลุงนะครับนี่ นี่ก็คือคุณสมบัติของออฟลุงนะครับ ระยะใช่ไหมระยะ ยี่สิบ นะครับผมแล้วก็ตัวเนี่ย overall damage buff ห้าเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็ราคาคอร์สเนี่ยลดลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ก็คือออฟลุงเป็นออฟที่นิยมมากๆ ไอ้ Random Boss Rush สองเนี่ยคือเราเข้าไปเล่นนะครับ มันจะไม่มีให้เลือก normal หรือ extreme นะครับ พอเราเข้าไปเล่นเนี่ยครับ ไม่ต้องเอาตัวอะไรไปเลยนะ มันจะเป็นแบบสุ่มตัวนะ พี่แนะนำว่าให้ไปเล่นประมาณไม่เกิน สี่ คนน่าจะกำลังดี ถ้าเกิดว่าเราเล่นหลายคนเลือดมอนมันจะยิ่งเยอะนะครับเนาะ โอเคเนาะ ต่อไปนะครับ ต่อจาก Random Boss Rush นะครับ ก็จะเป็น raid Marine เอช คิว นะครับ raid Marine เอช คิว นะครับ ลงแล้วก็จะได้ตัวนี้ครับ ได้เป็นฟุตนะครับ อืม อยู่ในนี้หรือเปล่า เดี๋ยวพี่หาแป๊บหนึ่งนะ อ่า นี่นะครับผมจะได้คำว่าฟุตตรงนี้นะ มันไม่ขึ้นรูปนะครับ มันจะได้เป็นคำว่าฟุตตรงนี้นะเนี่ยสำหรับตัว Marine เอช คิว นะครับ ก็เป็น raid น้ำเหมือนกันนะ ต้องเอาธาตุสายฟ้าไปเล่นนะผม นี่จะได้เป็นตรงนี้นะ อ่า ต่อไปนะผมวัยรุ่นก็จะเป็น raid Clyde Planet นะครับผม raid Clyde Planet เนี่ย ถ้าเราลงแล้วเราก็จะได้เป็นต่างหูนะครับ นี่นะครับ เนี่ย earring นะครับผมเนี่ย Clyde Planet ลงแล้วก็จะได้ earring ตรงนี้นะครับเนาะ ต่อไป raid Hell raid Hell ก็จะได้เป็นตัวนี้นะครับนี่เลย Arrow นะครับ Arrow ก็คือลูกลูกลูกธนูปะตัวนี้นะครับ raid Hell raid Hell ก็ค่อนข้างง่ายนะครับ ถ้ามีทันจิโร่เจ็ดดาวตัวเดียวก็โซโล่ได้เลยนะครับผมเนาะ ต่อไปนะครับจะเป็นมามาจิป่ะมันอ่านว่ามาชิหรือมาจิ Planet หรือเปล่านะครับ raid ตัวนี้นะครับมันจะได้เอ่อตัวนี้ครับมันจะได้นี้เลย Moon Token นะครับเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูเอ่อนี่นะครับ Moon Token ตรงนี้นี่นี่ Moon Token ตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะได้ Moon Token raid นี้เอาไว้ทำตัวเอ่อโกคูนะครับโกคูลิงแดงนะ ซึ่งปัจจุบันก็น่าจะทำไม่ได้แล้วนะครับ raid นี้นะครับเออแต่ว่าถ้าลงแล้วมันจะได้ตัวนี้นะ Moon Token นะครับให้ทุกคนรู้ไว้แล้วกันเนาะต่อไปนะครับ raid ต่อไปนะครับ ก็จะเหลืออีกสี่ raid สุดท้ายก็คือ Soul Raid ต่อไป Soul Raid นะครับ ลงแล้วก็จะได้ตัวนี้นะครับ นี่เลยหน้ากากวิญญาณของอิจิโกะนะครับ ตัวนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ไว้ทำอิจิโกะเจ็ดดาวนะครับผมเนาะ ต่อไป raid พุชชี่อ่าพุชชี่หรือว่าบิสบิสซาดนะครับบิสซาดพริซึนนะครับพิซซันนะครับผมก็คือจะได้เป็นตัวนี้นะครับ นี่ตัวดิสนะครับแผ่นดิสตัวนี้นะครับบิสซาดนะครับ ก็จะได้เป็นแผ่นดิสตรงนี้ ต่อไปนะครับผมวัยรุ่น Random Boss Rush นะครับ Random Boss Rush เนี่ยถ้าเกิดว่าเราลงแล้วนะครับ เราก็จะได้เป็นออฟหนวดดำนะครับ เดี๋ยวพี่เอ่อถอดให้ดูดีกว่าไหมออฟหนวดดำครับนี่ออฟหนวดดำก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ใส่ได้เฉพาะตัวหนวดดำนะครับผมเมื่อเราใส่แล้วเนี่ยระยะเพิ่มมา ยี่สิบ แล้วก็ cooldown ลดลง สอง วินะครับหนวดดำคือตัวไหนอ่ะหนวดดำก็คือพิมพ์คำว่า บี แอล ก็คือหนวดดำตัวนี้ evo มาจากตัวนี้นะครับเนี่ย evo ขึ้นมาจากตัวนี้นะครับแล้วก็จะได้เป็นหนวดดำตัวนี้มานะครับหกดาวนะครับตัวนี้นะเป็นตัวที่สามารถ slow ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สุดท้ายแล้วนะทุกคนต่อไปก็จะเป็น raid candy นะครับ candy raid เมื่อเราลงแล้วเราจะได้เป็นนี้ครับนี่ครับมันจะได้สองสีนะบางอันก็ได้บางอันก็ได้สีเดียวนะก็คือจะได้ pink candy นะครับแล้วก็มันจะมี blue candy นะครับก็คือโอกาสออกบางทีก็ออกสองอัน บางทีก็ออกแค่อันเดียวว่าแล้วแต่ดวงว่าจะได้สีไหนนะครับตัว candy เมื่อกี้ส่วนใหญ่ก็จะเอาไว้ทำม็อบเจ็ดดาวนะครับม็อบเจ็ดดาวก็คือตัวนี้ตัวนี้ก็คือม็อบเจ็ดดาวนะครับผมเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับทุก raid นะครับผมเนาะส่วนไอ raid ฝั่งเนี้ยพี่ยังไม่เคยลงทั้งหมดนะครับพี่ก็เคยไม่ขอไม่พูดดีกว่านะครับเนี่ยคำว่า Adventure ทุกคนสังเกตมันจะมีข้อ Challenge กับ Adventure ใช่ปะมันจะมีพวกเนี้ย Girl Zone อันนี้ Girl Zone นี่เราก็รู้กันอยู่แล้ว ส่วนอันเนี้ยสี่อันเนี้ยพี่ยังลงไม่หมดนะพี่ก็จำไม่ได้ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับพี่ยังไม่เคยลงนะตรงๆนะเคยลงอันนี้แล้วนะครับโคตรยากนะครับอันเนี้ยยากนะแล้วก็ Shadow Shadow เนี่ยลงแล้วจะได้ตัวละครนะครับ Shadow ลงแล้วจะได้ตัวละครตัวหนึ่งพี่ก็จำไม่ได้แล้ว Android พี่ก็ยังไม่เคยลงมั้งโอเค ประมาณนี้เนาะสำหรับ raid ตรง challenge นะครับก็ประมาณนี้เลย ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนดีกว่า สวัสดีครับ